วันนี้นะครับเรามาแปลงโฉมจากน้องหมาตัวหนึ่งนะครับที่ดูสกปรกรกรุงรังเหม็นฉึ่งนะฮะให้มันดูแบบว่าหล่อเหลาเอาการหล่อแบบโหดๆกันเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้นะครับพี่โอ๊ตเนี่ยพาทีมงาน Box Box Grooming นะมาตัดขนน้องหมาจรจัดที่ศูนย์ The ARK หรือศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดบอกไว้เลยนะครับว่าเข้าแถวกันมาเยอะกันเลยทีเดียววันนี้นะครับเราได้เลือกน้องหมานะครับที่รู้สึกว่าสกปรกที่สุดนะครับจัดมาเลยเพราะวันนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะมาอาบน้ำตัดขนแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าแต่ละตัวที่มาเนี่ยโอ้โหมีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับบางตัวก็มาแบบมอมแมมกันเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้พี่ช่างจะจัดการให้อยู่หมัดเลยนะครับ นี่ฮะตัวแรกนะครับต้องบอกคือเจ้าอ้วนนะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับลูกสมุนกับทีมงานเลยทีเดียวนะเจ้าอ้วนเนี่ยเป็นสุนัขจรจัดที่ถูกทิ้งนะครับเจ้าของเนี่ยไม่เอาแล้วอยากจะบอกว่าใจร้ายมากๆเลยทีเดียวนะครับพี่โอ๊ตก็เลยลงมือนะฮะจัดการจวบจวบจวบให้ขาดเลยชับชับชับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆมาเก็บงานนะครับเรามาแปลงโฉมจากน้องหมาตัวหนึ่งนะครับที่ดูสกปรกรกรุงรังเหม็นฉึ่งนะฮะให้มันดูแบบว่าหล่อเหลาเอาการหล่อแบบโหดๆกันเลยทีเดียวนะฮะ เอาตรงๆนะพอเราทำไปเนี่ยมันก็ได้รับความสุขด้วยนะพอเราเห็นน้องหมาจาก before แล้วก็ after เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมใจนะทั้งผู้รับและก็ผู้ให้เรามาเนี่ยรอบนี้เราเป็นจิตอาสาเขาไม่ได้จ้างพวกผมมานะครับพวกผมมาด้วยใจนะครับและเรารู้สึกว่าการทำแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกใจฟูขึ้นมาผมก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากยูทูบเบอร์ท่านอื่นหรือนักจิตอาสาท่านอื่นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยอยากมาทำความดีบ้างนะครับคลิปเล็กๆของพี่โอ๊ตเนี่ยอาจจะดูแล้วบางท่านอาจจะรู้สึกแบบก็แค่ตัดขนหมาอะไรยังไงแต่ผมเชื่อว่าแค่มีคนคิดตามเหมือนผมสักคนเดียวอ่ะการทำคลิปครั้งนี้มันก็ประสบความสำเร็จแล้วครับมันอาจจะเพิ่มให้คนที่มีจิตอาสาเพิ่มขึ้นมาสักคนเดียวมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับยังไงแล้วนะครับใครที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่หรืออยู่ในละแวกใกล้เคียงอยากจะมาเที่ยวหาน้องหมาที่ศูนย์ The ARK หรือศูนย์พักพิงสุนัขจรดอยสะเก็ดนะครับมาได้เลยนะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้ส่วนพี่โอ๊ตนะครับก็จะทำแบบนี้ต่อไปนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะเจอสุนัขตัวไหนกันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ